ในตอนที่ 3 นี้นะครับเราจะมารู้จักกับ ช่องทางแล้วก็วิธีการในการศึกษาข้อมูลกองทุนรวมนะครับต้องบอกว่าแม้กองทุนรวมเนี่ยมันจะถูกทำให้ง่ายแล้วนะครับเราก็แค่ซื้อแล้ว fund manager ก็ไปบริหารให้ แต่ หน้าที่ของเราคือต้องเลือกกองนะครับผมเคยพูดครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องว่ากองทุนรวมเนี่ยเป็น investment vehicle คือเป็นพาหนะทางการลงทุน เหมือนเราจะนั่งรถไปไหนอะครับเราจะนั่งรถหรือขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมครับว่า รถหรือเครื่องบินไฟล์เนี้ยไปไหนออกกี่โมง ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับเอาสัมภาระไปได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมีกฎพวกนั้นอยู่นะครับให้บริการอะไรบ้างบนเครื่องบนรถนะครับกองทุนรวมก็ต้องศึกษาครับปกติแล้ววิธีศึกษาเนี่ยก็จะมีอยู่3ช่องทางที่หาได้นะครับผมแนะนำว่าทุกวันนี้มีอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นช่องทางหลักก็คือเว็บไซต์ของบลจ.หรือว่าบริษัทจัดการลงทุนนะครับจริงๆสนใจบลจ.ไหนเดี๋ยวนี้ก็ search Google นะครับสมมติว่าสนใจบลจ.กสิกรไทยก็ search คำว่าบลจ.กสิกรไทยสนใจบลจ.อบดีนก็ search ว่าบลจ.อบดีนนะใน Google แล้วก็จะโชว์เว็บไซต์ของเขาแล้วก็เข้าเว็บไซต์ไปหาข้อมูลได้ นะครับหรือ อ่านแล้วก็ยังไม่ค่อย get ทุกวันนี้มี call center ของบลจ.แล้วครับสงสัยอะไร หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนของเอกสารถามมาเลยครับอย่าเสียเวลาก็ถามได้นะครับหรือ ถ้าไม่ติดต่อบลจ.โดยตรงไม่ศึกษาเอกสารของบลจ.โดยตรงเนี่ยก็จะมีพวกธนาคารสถาบันการเงินต่างๆที่เป็นตัวแทนขายหน่วยลงทุนพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับเช่นบลจ.ไทยพาณิชย์ก็ไปซื้อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เราไปถามที่ธนาคารก็พอได้นะครับหรือว่า ตัวแทนขายอื่นก็อาจจะเป็นเช่นบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเป็นต้นนะครับเขาก็พอจะตอบเราได้มีเอกสารมีอะไรให้ นะครับแต่หลักๆที่จะคุยวันนี้คือเน้นคุยถึงเอกสารที่หาได้ตามเว็บไซต์นะครับซึ่งเท่านี้ก็ผมว่าจะให้ข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจแล้ว นะครับถามว่า เราศึกษาจากเอกสารอะไรได้บ้างนะครับขั้นต่ำอย่างน้อยนะครับจะซื้อกองทุนกองหนึ่งควรศึกษาเอกสารขั้นต่ำชุดนี้ครับเราเรียกว่าหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญแปลก็คือ fact sheet นะครับ ที่เรียกว่า fact sheet เนี่ยต้องบอกว่านี่คือ fact sheet แบบใหม่นะครับตามกฎกลต.นะครับดั้งเดิมเนี่ยบลจ.ต่างๆเนี่ยมีการทำ fact sheet เองนะครับซึ่งก็ต่างคนต่างทำ format ไม่เหมือนกันมีข้อมูลไม่เหมือนกัน ถึงจุดนึงเนี่ยกลต.ก็เกิดการพยายามที่จะจัดระเบียบนะครับจัดระเบียบให้ทุกแห่งทำเหมือนกันจะได้เปรียบเทียบกันได้ นะครับก็จึงมี fact sheet ที่มีชื่อไทยว่าหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับอย่างน้อยต้องอ่านตัวนี้นะครับจะเปรียบเทียบกันได้ข้ามค่าย นะครับแต่ ถ้าไม่พออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มนะครับมันมีเอกสารข้อมูลเพิ่มเช่น สรุปข้อมูลกองทุนหรือว่า Fund Fact Sheet แบบเดิมนะครับแบบเดิมเนี่ยแต่ละบลจ.ที่เคยทำก็ยังทำกันอยู่นะครับแม้จะมีแบบใหม่แล้วเพราะว่าบางครั้งแบบเดิมมันก็ดูง่ายกว่าหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันอยู่นอกเหนือ format ของกลต.เนี่ยก็สามารถไปหาได้ใน Fact Sheet แบบเดิม นะครับหรือว่าอยากจะดู คือชื่อมันไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละบจ.ใช้ชื่อไม่เหมือนกันเช่นเปิดพอร์ตการลงทุนสถานะการลงทุนรายเดือนรายงานรอบ6เดือนรายงานประจำปีอย่างเงี้ยก็สามารถดูเพิ่มได้ บางแห่งบางกอง มี Presentation ของกองให้ดูด้วยนะครับซึ่งก็จะละเอียดมากเห็นข้อมูลมากกว่าแค่ข้อมูลแบบตามกฎหมายที่ระบุนะครับมีสีสันมีกราฟอะไรต่างๆให้ดูนะครับถัดมา กรณีที่เป็นกองทุนต่างประเทศนะครับกองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเราเรียกว่าเป็น feeder fund คือเป็นกองทุนที่ระดมเงินจากเราไปเนี่ยแทนที่จะเอาไปลงทุนโดยตรงเนี่ยก็เอาไปซื้อกองในต่างประเทศต่ออีกทอดหนึ่งนะครับกองในต่างประเทศตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่า master fund นะครับ อยากรู้ว่า master fund ลงอะไรนะครับก็จะมี fact sheet ของ master fund ด้วยนะครับสามารถดูได้เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อเงินที่เขารับจากเราไปเนี่ยเอาไปซื้อกองแม่หรือ master fund เนี่ย master fund ทำอะไรบ้าง นะครับผมให้ดูตัวอย่างนี้นะครับ fact sheet แบบ format ของกลต.เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับมีจำนวนหน้าประมาณสัก2หน้านะครับบางแห่งอาจจะมีเกินนี้ นะครับก็จะมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับบางคนบอกเห็นท่านี้ฉันก็ไม่อ่านแล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละครับไม่อ่านการลงทุนก็จึงเป็นการเล่นแล้วก็พอมีปัญหาขึ้นมา เราจะโทษใครได้ครับในเมื่อเราไม่ศึกษาเองนะครับบางคนนะจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า จะซื้อ รถซื้อบ้านหรือซื้อมือถือซื้อแท็บเล็ตอะไรเนี่ยโอ้ยังศึกษาแทบตายนะครับแต่พอเงินลงทุนที่จะบอกว่าลงทุนเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองเนี่ย คือเราจะเสียเวลาศึกษามันสักหน่อยดีไหมครับ นะครับมันไม่ได้ยากนะครับผมให้ดูว่าใน Fact Sheet เนี่ยเวลาเราดาวน์โหลดมาจากแต่ละเว็บไซต์เนี่ยมันมีอะไรที่ควรดูบ้างนะครับอย่างแรกนะครับที่ควรดูนะครับสำคัญมากๆเลยก็คือนโยบายการลงทุนนะครับจะอยู่ตรงแถวนี้ครับนโยบายการลงทุนนะครับ เขาก็จะบอกเลยครับว่ากองทุนนี้ลงทุนในอะไร นะครับมีวิธีการบริหารยังไง ปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบของกองแล้วควรเอาผลตอบแทนของกองนี้ไปเทียบกับตัวชี้วัดหรือว่าดัชนีอะไร นะครับเราลองอ่านอย่างน้อยจะได้เห็นครับว่ากองนี้เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอย่างกองนี้บอกว่าจะเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีเซ็ต50นั้นกองนี้ก็เป็นกองหุ้นนะครับและเป็นกองที่เน้นเลียนแบบเซ็ต50นะครับอันนี้เป็นจุดแรกที่ต้องดูนะครับนโยบายการลงทุน นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่ามีข้อเสียเหมือนกัน คือนโยบายการลงทุนเนี่ยบางกองทุนก็จะเขียนไว้แบบกว้างๆนะครับก็ไม่ได้บอกว่า ตอนนี้ลงทุนอะไรอยู่เพียงแต่บอกว่าสามารถลงอะไรได้บ้างนะครับดังนั้นเราจึงต้องศึกษาอย่างอื่นเทียบด้วยนะครับลองดูจุดที่2บ้างครับ จุดที่ 2 ที่ควรดู ก็คือระดับความเสี่ยงของกองนะครับ เวลาเราไปซื้อกองทุนเนี่ยขั้นตอนหนึ่งในขั้นตอนการเปิดบัญชีก็คือการทำแบบประเมินความเสี่ยงว่าตัวเราเนี่ยตอบ questionnaire แบบสอบถามนั้นแล้วเนี่ยได้สกอร์เท่าไหร่นะครับก็จะเอาไป match กับประเภทกองนะครับว่าเราได้สกอร์ต่ำๆเราก็เหมาะกับการลงทุนกองที่อยู่สกอร์ต่ำๆย้ำว่าแค่เหมาะนะครับ แต่หมายถึงว่าถ้าเราเข้าใจมันและต้องการจะลงทุนที่เสี่ยงขึ้นจริงๆเนี่ยก็ทำได้นะครับไม่ได้กฎหมายไม่ได้บังคับว่าเราได้สกอร์ต่ำเราจะลงทุนกองที่สกอร์เสี่ยงสูงๆไม่ได้ เพียงแต่เขาแค่ suggest เราเฉยๆว่าโอเคเราเหมาะกับการลงทุนเสี่ยงต่ำนะแต่ถ้าจะไปเสี่ยงสูงก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเพิ่มเติมเอาเอง นะครับการแบ่งประเภทกองของกลต.เนี่ยอันนี้เป็น format ตามกฎหมายนะครับทุกแห่งแบ่งเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าก็เริ่มไต่มาจากพวกกองตลาดเงินตราสารหนี้พวกนี้กินดอกเป็นหลักก็เสี่ยงต่ำนะครับเริ่มผสมหุ้นเข้าไปก็เสี่ยงสูงขึ้นกองหุ้นก็เสี่ยงมากขึ้น หรือเบอร์7เนี่ยเรียกว่า sector fund หรือว่ากองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมเนี่ย เสี่ยงกว่าหุ้นเพราะว่าเวลาเรามองหุ้นก็คือหุ้นโดยรวมนะครับ มีกระจายหลายๆอุตสาหกรรมแต่ว่าในแบบที่7เนี่ยก็คือโฟกัสลงทุนเช่นกลุ่มพลังงานเพียงกลุ่มเดียวหรือกลุ่มธนาคารเพียงกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยก็จะเสี่ยงขึ้นอีกนะครับหรือกลุ่มที่8เราเรียกว่าเป็นพวกสินทรัพย์ทางเลือกนะครับทองน้ำมันอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย บางตัวก็เสี่ยงจริงเพราะว่าไม่ได้มี cash flow นะครับลองย้อนกลับไปดูวิดีโอบทเรียนในเรื่องของสินทรัพย์ลงทุนทางเลือกได้นะครับว่ามันมีความเสี่ยงยังไง แต่บางตัวเนี่ยกลต.จัดให้อยู่ในกลุ่ม8เนี่ยบางทีก็เพราะความซับซ้อนความยากในการศึกษาของมันมันอาจจะไม่ได้เสี่ยงมากแต่ว่ามันศึกษายากอย่างเงี้ยก็จัดในกลุ่มที่8แล้วนะครับนี่คือจุดที่2ที่ควรดู นะครับจุดที่3ซึ่งควรดูเปรียบเทียบกับนโยบายการลงทุนครับตัวนี้จะบอกว่าพอร์ตการลงทุนเนี่ยเขาลงทุนอะไรอยู่นะครับโดยตามกฎหมายเนี่ยก็จะเปิด top 5 ให้ดูครับคือการลงทุนสูงสุด5อันดับแรกนะครับว่าลงทุนอะไรบ้างนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นนะครับว่าเขาลงทุนตามที่เขียนไว้ในนโยบายไหม แล้วก็สินทรัพย์ที่เขาซื้อเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ซื้อหุ้นบริษัทปตท. Advance นะครับปตท.สผ.ธนาคารไทยพาณิชย์ซีเมนต์ไทยเนี่ยเราโอเคไหมกับมันนะครับแต่ข้อเสียคือมันโชว์แค่ top 5นะครับมันก็ต้องหาเพิ่ม นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าหาเพิ่มได้ยังไงนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ควรดูอย่างน้อยต้องรู้นะครับว่าเงินเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอร์ตเนี้ยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วเขาจะถืออย่างนี้ตลอดไปนะครับผู้จัดการกองทุนก็อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เราแค่ จะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเฉยๆว่าลงอะไรมานะครับ ปัจจัยที่4อันนี้คนจะบอกว่าบางคนก็สนใจมากเหลือเกินบางคนก็ไม่สนใจเลย นะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอคุยเรื่องค่าใช้จ่ายเพียวๆเลยอยู่นะครับตอนหนึ่งแต่ว่าแค่จะบอกเฉยๆว่ามันมีนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้ไปศึกษาในรายละเอียดต่อไปในตอนถัดๆไป นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เรียกว่าบางคนเนี่ยไม่สนอย่างอื่นเลย ฉันพลิกดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือผลการดำเนินงานในอดีตนะครับ ปกติแล้วเวลาซื้อกองทุนเนี่ยเราต้องอ่านตารางนี้ให้เป็นนะครับ ตารางนี้วิธีอ่านคร่าวๆเนี่ยเขาจะบอกว่ากองทุนรวมเนี่ยได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ นะครับ เวลาเขียนว่าย้อนหลัง 3 เดือน ย้อนหลัง 6 เดือน ย้อนหลัง 1 ปี ย้อนหลัง 3 ปีเนี่ย มันจะเสมือนกับว่า ให้ดูหัวของ Fund Fact Sheet เนี่ยครับว่าลงวันที่เท่าไหร่ไว้ นับย้อนไป 3 เดือนนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าลงไว้เป็นสิ้นเดือนมีนานะครับ มันจะบอกว่า ถ้านับย้อนไป 3 เดือนก่อนสิ้นเดือนมีนาเนี่ยก็คือต้นปีเนี่ย ลงทุนไว้เนี่ยจะได้ผลตอบแทน 6.44% อันนี้คือความหมายของมันนะครับคำว่าย้อนหลัง 3 เดือนคือนับย้อนจากวันที่ report เนี่ยไป 3 เดือน ถ้าซื้อเอาไว้จะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ 6 เดือนก็เหมือนกันครับ นับย้อนจากวันที่ report ไป 6 เดือน ถ้าซื้อเอาไว้จะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ นะครับ ปกติเวลาดูเนี่ยก็ เราก็จะดูผลตอบแทน แล้วก็ มักจะนิยมเทียบเอาไปเทียบกับ benchmark นะ benchmark ก็คือตัวเทียบวัดของกองทุนว่ากองเนี่ยทำได้ดีกว่าหรือด้อยกว่าค่ามาตรฐานเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปเราก็มักจะอยากจะซื้อกองทุนที่ผลตอบแทนทำได้ดีกว่า benchmark นะครับ แต่ว่าไม่เสมอไปนะครับ กองบางประเภทถ้าไปดูมันนะครับ มันแพ้ benchmark เสมอ แต่มันก็เป็นกองที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะครับ อันนี้ผมแค่remark ไว้ในทางปฏิบัติว่า โดยความตั้งใจแล้วหรือโดยมาตรฐานที่เหมาะสมเนี่ยกองทุนควรจะชนะ benchmark ถ้าถึงจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามีฝีมือ นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ากองที่แพ้ไม่ดีนะครับ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งเดี๋ยวในพอเราจะคุยกันเรื่องกองทุนแต่ละประเภทเนี่ยเราจะได้ค่อยๆเรียนรู้ร่วมกันว่าเอ๊ะ กองประเภทไหนมีข้อยกเว้น นะครับ ก็ลองดูได้ครับ เวลาเปรียบเทียบระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ พยายามเปรียบเทียบกองเนี่ยโดยเลือกวันที่วันเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอา fact sheet ของสิ้นเดือนมีนามาของค่ายหนึ่งของอีกค่ายหนึ่งไปได้ fact sheet ของสิ้นเดือนเมษามันอย่างเงี้ยมันก็เทียบกันไม่ได้นะครับ ต้องเอาวันที่เดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ อย่างที่ 6 แล้วครับ อย่างที่ 6 อันนี้สำคัญ จะเกี่ยวข้องกับการทำ transaction หรือการซื้อขาย จะบอกเลยครับว่าซื้อได้ถึงกี่โมงนะครับ ถ้าซื้อด้วยเช็คได้ถึงกี่โมงนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ซื้อขั้นต่ำอย่างกองนี้ซื้อขั้นต่ำแค่1,000 บาทก็ซื้อได้นะครับ แล้วดูซื้อขั้นต่ำของครั้งต่อไปนะครับ หมายความว่าถ้าซื้อ1,000แล้ว 1 ครั้งเนี่ยครั้งต่อไปซื้อบาทหนึ่งเขาก็ขายนะครับ คงไม่มีคนเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วขอซื้อบาทหนึ่งนะครับ แต่ว่าซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ บาทหนึ่ง อันนี้ก็ควรดูนะครับ ขายได้เมื่อไหร่ก็จะเห็นว่าขายได้ภายในกี่โมงนะครับ เงื่อนไขการขายเป็นยังไง ตัวนี้สำคัญนะครับ ขายแล้วจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่ อย่างเคสนี้ T บวก3ก็คือให้นับไปอีก 3 วันทำการก็จะได้รับเงิน นะครับ 6 อย่างนี้นะครับก็จะเป็นอะไรมาตรฐานที่ควรดูนะครับ เป็นข้อมูลขั้นต่ำที่ควรรู้ก่อนที่จะซื้อกอง 1 กองนะครับ ขั้นต่ำก็เยอะมากแล้วนะครับ แต่มันมีขั้นสูงอีกครับ เกิดเราอยากจะรู้มากกว่านั้น นะครับ เรามีเอกสารเพิ่มเติมที่ควรไปดูครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ Fund Fact Sheet แบบดั้งเดิมของกองนะครับก็คือเป็น Fund Fact Sheet ที่ไม่ได้ทำตาม format ของสำนักงานกลต.นะครับมักจะเป็นหน้าเดียวอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เอาของไทยพาณิชย์เอาของบัวหลวงมาให้ดูนะครับ บางทีก็มีข้อมูลที่อ่านง่ายกว่า หรือมีข้อมูลที่ไม่มีใน Fact Sheet มาตรฐานของกลต.นะครับก็ดูไปก็อาจจะรู้สึกว่าดีกว่าง่ายกว่าก็สามารถดูได้นะครับ ถัดมาอยากเห็นพอร์ตการลงทุนแบบเปิดทั้งหมดเลยไม่อยากดูแค่ top 5 นะครับหลายๆบลจ.ก็มีการเปิดเผยนะครับอย่างในเคสเนี้ยเปิดหมดเลยครับทุกรายการว่าซื้ออะไรบ้างขายซื้ออะไรบ้างถืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับบางแห่งมี credit rating หรือว่าอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารนั้นให้ดูด้วยซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับกองตราสารหนี้ ไว้ถึงเรื่องตราสารหนี้เราจะคุยกันต่อไปนะครับว่ามันอ่านยังไง นะครับ หรือ บางแห่งอันนี้ผมเอาตัวอย่างของบลจ.กรุงศรีมาให้ดูนะครับ มี Presentation กองทุนให้ดาวน์โหลดอยู่ในหน้าเว็บไซต์เลย นะครับซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับเราจะได้ข้อมูลโดยละเอียดเลยทำไมเขาถึงออกกองนี้ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันเป็นยังไง นะครับโดยทั่วไปแล้ว Presentation พวกนี้มักจะไม่มีการให้ดาวน์โหลดหรอกครับเพราะก็มักจะมีข้อมูลที่เป็นเชิงการคาดการณ์ ซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้การเอาไปให้ดาวน์โหลดเนี่ยบางทีมันก็สุ่มเสี่ยงว่าคนจะเข้าใจผิดบจ.ก็อาจจะไม่อยากเอาไปให้ Public เห็นว่าโอ้เดี๋ยวคนเห็นเยอะๆแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้มีคนมาอธิบายกำกับดังนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีการให้ดาวน์โหลดนะครับอย่างเคสของกรุงศรีอันนี้ก็เป็นบางกองจริงที่เขามีให้ดาวน์โหลดนะครับก็ควรจะต้องดูด้วยความระมัดระวังนะครับว่ามันเป็นแค่การคาดการณ์มันเป็นภาวะมันไม่ได้จะบอกว่าเกิดขึ้นจริงแล้วก็เราคงไม่สามารถเอาเอกสารนี้ไปเรียกร้องอะไรได้ นะครับแต่ปกติเวลาผมเจอ present พวกนี้ผมจะชอบมากๆแล้วได้ความรู้อื่นๆด้วย นะครับ ถัดมา น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในเคสที่เป็นกองต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะไปหา Fund Fact Sheet ของ Master Fund ในต่างประเทศก็ได้นะครับผมเอาเคสกรุงศรีเคสเดิมให้ดูนะครับสังเกตนะครับเวลาเข้าไปที่เว็บเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเลยครับว่า สรุปสาระสำคัญของกองทุนหลักเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยคลิกเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ คือเป็น Fund Fact Sheet ของฝรั่งเลยนะครับซึ่งกองทุนพวกนี้เขาก็ขายอยู่ให้ฝรั่งลงทุนเป็นปกติอะครับเห็นแต่ว่าคนไทยไปลงทุนเองลำบากก็ใช้วิธีการซื้อกองไทยเนี่ยแหละแล้วกองไทยเนี่ยเอาไปซื้อต่อให้อีกทอดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอกสารเพิ่มเติมที่สามารถศึกษาได้นะครับ